สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์นิรนามครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนใดงวดบางหนึงคือแจ้งเกิดมาตรฐานคักแน่แท้หนึ่งแปดเนาะ
ครับ
โอ้บ่ธรรมดา ได้มาแต่ไสก็สูตรเลขนี่ไปขุดพ่ออยู่ไสก็
ไปหาเก็บเห็ดไหมพ่ออยู่ข้างโพ้นนะ <laughs> ว่าครับสุนี่ใส่มาได้โดนแล้ว
บ่
แมนใส่มาเป็น
ปกติแล้วสูตรนี่นะก็ใส่มาตลอดเลย
ครับใส่มาใส่มาตลอดล่ะ
อืม
แต่ว่าบ่
สูตร
บ่เคยจับแบบแต่ละอันแต่ละอันมาเรียงกันนะนะครับ
บ่
ช่วงพอดีแต่ก่อน แต่ก่อนบ่ค่อยได้เฮ็ด
อืม
นะบัดนี้ก็คือ
บ่
หลังจากบ่ค่อยได้เฮ็ดงานปานใดช่วงนี้โควิดมันหลายครับก็
อืม
เลยมีเวลา
เลยมา มีเวลาก็เลยมานั่งจับสูตรแต่ละสูตรมาใส่กันนะนะ
อืม โอ้
นี่บ่สูตรที่บอกว่าสาเหตุที่ได้ขายรถปิกอัพมาซื้อจักรยานนี่สูตรนี้บ่ครับ
แมนแมนสุดที่
เอาอาจารย์ยกขึ้นเบิ่งเนี่ย
เออ
ฮะบ่เห็นบ่ข้างล่าง
บ่เห็นเอายกขึ้นขึ้นโชว์นะครับ อันอันนี้คืออ่าย้อนหลังให้เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องครับ มันเข้าตัวใดพันทีว่าอาจารย์นิรนามเลขเข้าตัวใดวะพันทีว่า
ที่จริงมันเข้าทั้งสามตัวด้วยแต่ว่าจับเลือกจับมาผิดตัวเนาะย้อนว่ามักหาหลายนะ
อ่า โอ
ครับ
มั้กหาหลายก็เลยจับหามา
ครับ
ครับเพราะว่าแมนสูตรสูตรที่หนึ่งเนี่ยงวดที่แล้วที่ว่าให้หกไปอ่ะสูตรนี้แหละครับ
โอ้มักหาหลาย อืม
สูตรที่แล้วที่ให้หกไป แต่ว่าสูตรนี้นี่มันสิได้มันสิได้เลขออกมาสองตัว
ครับ
ครับ แต่งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่มันได้หนึ่งมาแค่ตัวเดียว มันสิสองตัวเด่นหนึ่งตัวน่ะนะมาหนึ่งตัวมันบ่ครับแต่ว่ามันได้หนึ่งมาชนกัน
ครับผม ครับ
มันก็มาหลักสิบแล้วสูตรที่สองได้หกกับสามเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มาอิงตัวเลขกำลังวันนำ
ครับ
เอามาจับใส่กัน
โอ้ได้ได้เอาในส่วนของตัวเลขกำลังวันมาเป็นตัวอิงตัวอ้างนำ
แมนแมน แมนแมนเขาต้องจำมาใส่กัน
ตัวตัว อืม
เลขกลางวันนี่เขาสิถิ่มบ่ได้ครับ
ในกำลังวันนี่
แมนถิ่มบ่ได้เลยเลขกลางวันแมนต้องต้องเอามาอิง
บ่ อืม
ครับแล้วก็แปดเนี่ยเป็นสูตรที่สามเป็นสูตรใหม่ท
ครับ
ี่ไรมาล่าสุดที่งวดที่แล้วที่บอกไว้ว่าชอบส่วนตัวนะ
อ๋อ ครับผม
อืม
เป็นสูตรที่สาม
ครับ
ได้แปดมาตัวเดียว
ครับ
ไม่แปดตัวเดียวเลย
แม่นครับครับก็เลยมาจับใส่หนึ่งแล้วก็จับหนึ่งใส่ห้าจับหนึ่งใส่แปดก็เลยให้เด่นตัวนี้มา
ให้เด่นหาหนึ่งกับแปดหนึ่งนี่
แมน
ซึ่งก็บ่กำหนดว่าเป็นบนเป็นล่าง
แมแม่นครับบ่ได้บ่ได้บอกนะ
อ่ะแต่ว่าตัวเลขก็บ่ได้หลายตัวนี่มีตัวเลขทั้งเบิดมีเจ็ดตัวหนึ่งเนาะเจ็ดว่าครับมีตัวกันอีกแปดเก้า
ครับ
เก้าตัวทั้งเบิดแล้วเลขชุดนี้นี่ได้กลับบ่เฮากลับบ่เฮ้อเฮ้อซื้อตรงตัวของสั้นรถ
เลขชุดนี้กลับครับ
กลับพร้อม
กลับแต่ว่า
สิบแปดพุ่นต้น
มันสิเน้นมาทางบนเด้ครับคือเน้นบนแต่ว่าถ้าผู้ใดสิ้กันล่างก็คือกัน
โอ ครับ
ครับเป็นสูตรที่เน้นมาทางบน
อ๋อ ครับ
ครับ
อื
สูตรสูตรของผมที่เฮ็ดออกมาเนี่ยสิเน้นมาที่บน
ม ไอ้ที่ถืออยู่นี่ก็คือ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าเนาะ
แม่นครับ
อืมบาทนี้บัดนี้เฮาสิมาเข้าเรื่องเข้าเล่าบัดนี้ งวดสิมานี่ได้ไปเลข
ก็ได้แล้วครับเฮ็ดเฮ็ดไว้แล้ว
งวดสิบหกนี่เนาะ
แม่น
เอาเอามาโซ่เนี้ยเห็นว่าก็ได้ได้แจ้งเกิดแล้วก็มาโซ่เนี้
คำนวณออกมาแล้ว
คือสิว่าให้
ยบัด
เอฟ ซี ดีใจแท้
อืม
เอาเอาให้ยกบอกหรือให้สิให้ว่าง
ยกตัวยกตัวครับ
เอายกกันละมันค่อยคือ
บ่เอาเอา
เนี่ยฮะยกอ่าบัดนี้ก็สิซูมเข้าไปใกล้ๆเบิ่งจักหน่อยเอา
นะครับ
เห็นบ่เนาะเอา
อันนี้งวดนี้สูตรที่หนึ่งนี่ได้มาสามกับสอง
สูตรที่หนึ่ง
ครับสูตรที่หนึ่ง
อ่าขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆจังหน่อยเด้อพ่อพี่น้องเด้อซูมมาเจออันนี้ละ อ้าวเว้ารถครับบัด
กับสูตรที่สองนี่ได้มาหากับสอง สูตรที่สองนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็สูตรที่สามเนี่ย งวดนี้สูตรที่สามเนี่ยมาสองตัว
คือมามามาหลายกว่างวดบางหนึ่งหัน
สองตัวเด่น แมนงวดของหันนี่มาแปดตัวเดียว
โอ้งวดนี้ได้สอได้
งวดงวดนี้มาเจ็ดกับแปด
ยังมีวงเล็บเก้าอีกต่างหาก
อ่าวงเล็บเก้านี่คือเอาอันนี้ให้เบิ่งสูตรที่สาม
อ่า
สูตรที่สามนี่บ่ได้คิดคำนวณเด้
มา
แค่มันเป็นสูตรทั้ง เขาจะเรียกว่าอย่างไร
อืม
สูตรจับเลขเด่นซื่อ
อื
คือเอานี่แหละเอารางวัลที่หนึ่งเอาเลขหน้าเอาเลขท้ายนี่มา
ม บอว่าที่มาของเก้าวงเล็บมันนี่คือหยังครับ
แบน แล้ววันนี้มันสิเลือกมาจากจุดนี้ มันสิมีสี่จุดอันนี้คือที่มาที่ไปคือ เลขมันมักสิมาสองตัวหน้ารางวัลที่หนึ่ง
โอ้เปลี่ยนสั้น
แมน
เอาเดี๋ยวคักๆรถครับเขียนหลายๆตัวรถผมเอาปิกอัพมาเมื่อนี้ใส่เต็มเลย
นี่ นี่นี่ <laughs> ที่วงเล็บเก่าไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่มันมักสิมาสิมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองหลักแสนหลักหมื่น แล้วก็ เลขหน้านี่ ตัวหน้า
บ่
ครับบ้านนี้ถ้าเอาจับมาเลี้ยงใส่กันนี่เอามาเลี้ยงกันนี่ ถ้าตัวใดมันมีทางเดิน สาม มันสิมาเด่น
โอ
อืม
ตัว้นี้เพิ่งจะเห็นใหม่ๆงวดวังหันเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งเห็น
เพิ่งแนมเห็น
เพิ่งแนมเห็นคือแต่ก่อนน่ะเห็นว่าเอ๊ะมันมักมามักมามักมาแต่ว่าบ่เคยเอามาเลี้ยงกันเบิ่ง
แสดงว่าอาจารย์นิรนามนี่ว่าแตะเลขออกจดอ่าจดใส่ตีไว้จดใส่ตีไว้บ่เฮ็ดหยังเลยคำนวณแตะเลข มือมือนึงเนี่ย
อ่ะก็เวลาว่างครับเวลาว่างเวลาว่าง
กินเขาอยู่เห็นว่าก็ได้
ปกติก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่
โอ้ครับ
อืม
นะครับ มานี่เป็นหยังมันคือมีเจ็ดกับแปดแล้วก็วงเล็บให้เก้า คือ งวดนี้มัน มันสิมีชุดที่มันวิ่งได้เนี่ยมันมีเจ็ดกับแปดที่วิ่งมาครบสาม เห็นไหมครับเอามาเรียงกันมันสิเจ็ดเจ็ดเจ็ดขีดตรงแล้วก็มีแยกออกมานี่อีกเจ็ดแล้วก็แปดกันมาให้กันแปดแปดทางเดินนั้นมาแปดแปด
อืม
ครับก็เลยจับเด่นได้สองตัว
เอาครับ
คือเจ็ดกับแปด
อ่าครับผม
เนาะ แล้วก็สามกับเก้านี่คือเก้านี่วงเล็บไว้ให้สามมันติดสูตรนี่อยู่แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าสามงวดนี้บ่บ่บ่เด่นบ่บ่มัก
อืม
เนาะครับเนาะ อันนี้คือสูตรที่สามเด้อ
ครับ
ครับเราก็ไม่อิงเลขกำลังวันครับ เลขกำลังวันมาชนที่แปดมีเจ็ดนี่มาชน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยตัวที่เด่นที่สุดงวดนี้ก็คิดว่าสองกับเจ็ด
โอ
อืม้
น่าจะมาทั้งสองตัว
หลังจาก หลังจากที่ขั้นสมพักเสียน
อืม
แม่น
เรียบร้อยแล้ว
ครับเป็นสมแล้วบัดนี้
เออ
<laughs> ครับผมกับประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เลยนี่อันนี้คือจับให้ครับเลข
อ่า
เลขที่จริงมันก็บ่หลายตัวหรอกมัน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 เด่นในสองกับเจ็ด
โอ้อย่าว่าเถอะครับ
<laughs>
อย่าว่าเถอะครับอย่าว่าบ่หลายตัวต่อคอยไล่ตาแล้วคอยเลี้ยวไปเลย
เนาะ
ไล่ตาทำทายเลย
เอ้า อาจารย์นั่งนั่นให้เท่าไหร่นะยี่สิบคู่วะ
เออ
ยี่สิบคู่บนล่าง
ตัวตัวใดเด้ง
กลับด้วยยี่สิบคู่
อัน ขีดเส้นใต้ให้เนี่ยค่ะที่อาจารย์นิรนามมักกันไหมค่ะ
มักบ่ครับ
ค่ะ ตัวเด่นๆขีดเส้นใต้ให้เนี่ยค่ะ
เอาทั้งสามตัวทั้งสองตัวเด้ออาจารย์
อืม
ค่ะ
สามตัวสองตัวนำโอ้ให้ห้องเลขสามตัวต้น
สามตัวมักตัวใดสามตัวนะ
เด่นสามตัวไว้น้ำในจาน
สามตัวบ่
จ้า
ค่ะ
ถ้าสามตัวนี่คิดว่าเอาเป็นล่องไปเนาะ
อืม
อืมนะวงไว้เลยครับ
เอานั่นละ
ตัวขีดเส้นใต้คือตัวร่องเนาะ
อ่าบัดนี้อ่าเอาขึ้นมาโชว์
แม่น
เอาละครับพ่อพี่น้องครับเศษขีดเส้นใต้นี่คือร่องนะครับ
อาจารย์
ตัววงกลมก็คือตัวเน้น
ครับ
นะครับก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่งวดวันหนึ่งอาจารย์นิรนามเพิ่นกะให้มากกับเขาหนึ่งแปดนะครับ สังเกตว่าเลขงวดนี้สิหลายขึ้นหลายขึ้นเพราะหยังเพราะว่าพลาดบ่ได้นะครับ
ที่หลายตัวนี่บ่แม่นทั้งนี้งวดหน้าญาติบ่ถึกแม่นบ่
เออ ยานว่าถือก็เลยหลายตัวขึ้นมานะครับ อันนี้เว่าหยอกเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่าเว่าหยอกกัน
อ่า เด่นตัวเด่นสุดเนาะสองกับเจ็ดเด้อคิดว่าอ่าหลักร้อยถ้าตัวมันสิมาเนาะครับเนาะมันก็จะมีสามกับแปดกับเก้านะ
ครับ
ครับผม
ตัวที่สิมาได้ตัวหนึ่ง
ครับ
ครับ
เราก็จับมาใส่เจ็ดกับสองที่เป็นตัวเด่น
ครับ
โอเคครับจบการนำเสนอ
อ้าว
โอ้ยแม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
<laughs>
เอาไอ้
เอาเอาให้โชว์ให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่ง
อ่าอ่า
อ่า
ครับชัดๆ
มีมีระวังเบิ่นพร้อมบ่อาจารย์
อืม
เอ่อเลขวันเสาร์มันมีสถิติเบิ่นครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เลขมันทางขามาสองอันแม่เจ็ดกับแปดแม่
อ๋อ
ก็เลยมันเป็นตะงิดตะงิดนะคล้ายๆครับอาจจะเบิ้ลได้นะครับ
อืมมีความรู้สึก
ครับในความรู้สึกซื้อนะครับ
บ่
ครับ
อาจารย์จับส่งไม้ในหน้ามันบ่เห็นอีกสองตัวหนึ่งมันยังไงโอ้เจ็ดเจ็ดค่ะอ๋อเจ็ดเจ็ดค่ะ
มันบ่เห็นเลขเบิ่นน่ะเหรอเจ็ดเจ็ด
อืม
อาจารย์
สองสองเจ็ดเจ็ดแปดแปดเด้อค่ะ
โอเคเลยค่ะบัดนี้อ่า
เอฟซี
จ้า
แต่ว่าก็ตัวนี้ครับ
อืมเจ็ด
สองเจ็ด
ครับคือถ้าผู้ใดมักแบบสิจับเล่นเป็นโตก็จับสองกับจับเจ็ด
อืม
ครับ
อ่ะวันนี้กำลังหาแนวสอ
สามตัวเน้นก็คือแปดเจ็ดสองส่วนสองตัวก็คือสองเจ็ด
ครับแมนแมน
ให้ว่าวิ่งเกตกับวิ่งสองนี่ให้ว่าจับชนกันเลยเป็นเด่นสองเกตเลยตอนนี้
แมน
เนาะ
แมนครับ
โอ้เอาซะงวดวันหนึ่งนี่เปลี่ยนที่บ่สั่นเอาตัวเด่นชนบ่ตัวเด่นชนเด่นบ่งวดวันหนึ่ง
งวดวันหนึ่งเนี่ยเด่นเด่นแปดเด่นแปดกับเด่นหนึ่ง
อืม
งวดเบิ่งหนึ่ง
แมนมันเด่นแปดกับเด่นหนึ่งแต่ว่าใจเจ้าของมักหา
โอ้
เพราะว่าหานี่มันมีมันมีสถิติของวันศุกร์เดินดีแล้ว
อืม
อ๋อครับผม
ก็ เลขกำลังวันศุกร์
ครับ
ครับก็เลยขึ้นมักหาครับ
อืม
ครับ
โอ้บัดนี้มันก็เลยบ่ย่างซ้ำ
มันก็เลยบ่ยางซะ
มันก็เลยจอดเลย
เพราะว่าเอาจับหาใส่หาแปดหนึ่งอะนะ
ครับ
อ่า จังซี่บาดนี้ก็สิมันสิจำแนกออกมาเป็นเป็นเส้นเป็นสามชุดก็คือเลขสามตัวเนาะจับชุดสามตัวแล้วก็จับชุดสองตัว แม่นบ่สาเหตุที่มันไล่ตาเนี่ยก็คือมาจำแนกออกมาอีกเป็นระวังเบิ้ลพร้อมนะ
แม่นครับตัวนี้เป็นเลขระวังซื่อครับผู้ใดบ่มักเบิ้ลก็บ่ต้องบ่ต้องเบิ่ง
อ่าเลขเลขระวังเบิ้ล มันก็เลยหลายตัวที่จริงแล้วเนี่ยมันก็มีเลขอยู่แค่หกคู่ ห้าคู่เท่านั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคู่คันผู้มักเล่นสองหาสองตัวเด้ก็มีอยู่แค่ห้าคู่แค่
แน่
ครับแม่น
นั้นเอง
ครับ
อ่าแล้ววันนี้มันมีเลขสามตัวเนาะเลขสามตัวไอ้จำกลุ่มที่เด่นน่ะ
ครับ
เนี่ยมีมีกลุ่มสามตัวเด่นก็มีอยู่สี่สี่ชุด
ครับ
สี่ชุด
เนาะ บัดนี้มันมาหลายน้ำอีกเลขระวังเบิ้ลนี่แต่ว่าก็บ่ต้องซื้อชุดโตดอกแต่ความหมายก็เบิ่งเป็นแนวทางไว้
เบิ่งเป็นแนวทาง
อืมกันมาตรงกันก็ค่อยว่ากันไป
เพื่อผู้ใดมักเลขเบิ้ลจังซี่นะก็มาเบิ่งครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าบ่มักก็
อืม
ปิดประตูมันลงไป
ครับ
อ่า
ตัวตัวเลขเบิ้ลเนาะ
ให้มันหน่อยตัวลง
ครับให้มันน้อยตัวลง
อืม
อาจารย์จ้อจ้อมือนี่สิมีตัดออกอีกบ่คะ
ก็ต้องลองไปเสี่ยงนะครับตัวนี้คือสูตรเข้ามาเต็มแล้ว
เต็มแล้วแมันบ่คะ
ครับสูตรสูตรนี้คือเต็มแล้วเด้ ถ้าตามสูตรครับแต่ว่า ถ้าสิตัดนี่ก็คือต้องเอาเลขไปเสี่ยง
อันนี้ อันนี้คือสูตรเต็มยังบ่ทันเน็ตยังบ่ทันเน็ตตัดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับบ่ทันได้ตัด
โอ้ปกติเราตัดวะปกติแล้วนะ
ปกติก็สิสิตัดอยู่ครับ
ปกติเราตัดแล้วซุงวดที่ผ่านมาตัดวะ
งวดที่แล้วนี่บ่ครับ
หมายถึงตัดตัวที่มันสิออกทิมนะครับ
โอ้ <laughs> งวดที่แล้วตัด
ตัดวะ
ตอนตอนที่ไปหาจับลอตเตอรี่เองนะครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่า สิว่าจังไดล่ะแนวจับลอตเตอรี่เนาะอัน
อืม
ของของของก็เลยไปตัดอันตัวถือทิม
นี้คือของมันมาบนไง นอกจากที่ว่าเฮาสิถึงรางวัลที่หนึ่งโป๊ะแม่นบ่
อืม อืม
เพราะว่าเฮาเลขชุดนี้มันมันเป็นอ่าชุดชุดบนครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้คำนวณ
อืม
อ๋อ
รางอะนะ
อ่ะก็ถือว่าชัดเจน
อาจารย์ อ่าไอเห็นเห็นว่าอาจารย์เพิ่นเพิ่นมีช่องอยู่ดิ
เนาะ นะ
อ๋อ
อาอาจารย์เพิ่นอ่ะ
อ๋ออาจารย์ก็เฮ็ดช่องคือกันวะ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่ครับ
ค่ะ
อืม
ช่อง
โอ้
โอ้
โอ้ช่องคนมีโลภ
เออคน
คนคน
อ้าวโอ้ย
โอ้คนมีโชคครับโอ้ยเหลียวไก่ครับ
คนไม่โชค
อะไรครับ
บ่
ช่องช่องช่องโดยตรงครับ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดช่องน้ำเนาะ
ครับเฮ็ดช่องน้ำ
อ่าผู้ใดอยากติดตามเป็นกรณีพิเศษก็ติดตามทางอ่าช่องเพิ่นโลด
ครับ
เนอะเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้เนี่ยก็บ่เนาะ เอฟ ซี สิได้โทรถามว่ามั่นใจตัวใดจังไดจังซี่นะ
อ๋อ
อ่าจดเลยจดรถก็ได้
ครับ บ่เป็น หรือจังไหนบอกเลยครับบอกไปเลย
บอกเลยค่ะ
เอาศูนย์เก้าศูนย์
อืม
อืม
เก้าสองศูนย์สามสามหกแปดครับ
อีกรอบนึงครับ
นั่น
อีกรอบนึงค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์สามสามหกแปด
อ๋อขันจะเพิ่นอยากโทรถามว่าอาจารย์มั่นใจตัวใดอ่าตัวใดมักคักหลังจากที่เฮาลงคลิปนี้ไปเห็นบ่
ครับ
หลังจากหันมาอาจารย์ก็สิเริ่มนอนสิเริ่มฝันเลยเด้
ครับ
ฝันแล้วก็สิมีตัวมั่นใจตัวเน้นตัวตัด
อืม
อ่าเนาะ
อืม
หันเด้อ
อ่า
แม่นว่าซั่น
ครับนั่นล่ะ ย้อนความฝันแล้วได้ตัดตัวถือออก
เอาสั้นมาต้องฝันเด้ออาจารย์วันนี้
อ่า อ่า อ่ะอังซั่นตัวเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่ะจังไดก็
เอาขอบ
ครับ
สิรบกวนอาจารย์นิรนามเท่านี้ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ผม อ่ะ บัดนี้ก็สิ
ได้สิบนาทีปะ
มาสรุปให้จักหน่อยนะครับไว้พี่น้องครับ บัดนี้ก็สิสรุปสู่ฟังครับให้เห็นชัดๆกันซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆอ่า บัดนี้เฮาก็สิมาเว้าในส่วนของเลขวิ่ง ของอาจารย์นิรนามนะครับอาจารย์นิรนามนี่ก็ถือว่าสี่สูตรห้าสูตรนะครับที่เอามาร่วมๆกันแล้ว อ่าบ่ว่าจะเป็นในส่วนของสูตรกำลังวัน อ่าสูตรสามตัวสูตรสองตัวสูตรหนึ่งตัวอิหยังก็แล้วแต่หลายอย่างพันแนว อ่าซึ่งก็ทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้เป็นเลขวิ่งมาเป็นเด่นสองกับเจ็ด ซึ่งสองกับเจ็ดนี่มาจับคู่เป็นโตเด่นเลยเด้ครับพี่น้องครับมาจับเป็นสองตัวเด่นนะก็คือสองเก้าสองเจ็ดสองเจ็ดนี่ก็เป็นตัวเด่น อ่าก็มีสองแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า อ่า บาดนี้เป็นที่น่าจับตามองอีกก็คือ เลขสามตัวเพิ่น นะครับก็มีสามสองเจ็ด สามสองแปดแปดเจ็ดสอง อ่าเก้าเจ็ดสองซึ่งเน้นไปที่เจ็ดสองนะครับงวดนี้งวดวันหนึ่งบ่มานะครับงวดนี้อาจสิมาก็ได้กะ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งในส่วนเลขระวังนี่ก็คือเป็นเลขในส่วนเลขเบิ้ลเพราะว่า เป็นหยังก็ระวังเลขเบิ้ลเพราะว่าเลขออก อ่างวดที่มาเนี่ยมันมีโอกาสเบิ้ลได้เพิ่นวางซั่นซึ่งกับเพิ่นก็ให้มาก็เป็นเจ็ดสองเจ็ดอันนี้มันหาม นะครับแล้วก็มีเจ็ดเจ็ดสองนี่ก็เบิ้ลหน้าแล้วก็สองแปดแปดก็เบิ้ลหลังครับแล้วก็มีสองสองเจ็ดเจ็ดแปดแปด นะครับเป็นตัวให้ระวังไว้ นะครับ อ่าครับผู้ใด อ่าอยากโทรถามเป็นกรณีส่วนตัวนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ ได้บอกไปแล้ว ก่อนหน้านะครับบางหนึ่งหันล่ะครับ อืมการให้โทรถามอาจารย์เอาโลดเพราะว่าผู้ใด อยากติดตามความเคลื่อนไหวของอาจารย์นิรนามนะครับเพิ่นก็เฮ็ดช่องไว้คือกันช่องอีหยังเกาะ
คนมีโชคครับ
คนมีโชค
ครับผม
ครับผมก็ให้เขาไป อ่าเบิ่งเอานะครับว่าเพิ่นมีความเคลื่อนไหวจังไดเพิ่นก็สิลงให้เรื่อยๆล่ะครับสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้เนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดีเอาซ้ำนี้ซั่นตัวสรุปก็สรุปให้แล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องเอาไปเฮ็ดเป็นแนวทางไปวิเคราะห์กันเอาเองครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ